เจอดราม่าอีกสั่งของพิมรี่พายได้สินค้าหมดอายุ อึ้งแปะสติกเกอร์ทับ เจอดราม่าแบบรัวๆสำหรับแม่ค้าออนไลน์คนดังพิมรี่พายโดยก่อนหน้านี้ตกเป็นประเด็นจากโปรโมชั่นตักใจดี ซึ่งเป็นเกมกาชาสุ่มของทุกอย่างในราคา ห้าร้อย บาท แต่ปรากฏว่ามีลูกค้าได้แผ่นทองคำเมื่อนำไปขายพบว่าขายไม่ได้ เพราะน้ำหนักทองน้อยเกินไป รวมถึงดราม่าสั่งของมาคนละกล่อง เมื่อเปิดพร้อมๆกัน หวังจะแลกของที่อยากได้ ปรากฏว่าได้สินค้าเหมือนกันเป๊ะล่าสุดวันที่ หก กรกฎาคม มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์เล่าว่าเมื่อวันก่อนสั่งตักหนึ่งพิมรี่พายมา แอบตกใจของที่ได้มา เพราะว่าเหมือนคนอื่นมากๆ แต่เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร เลยเฉยๆ แต่ทีนี้เมื่อวันตอนบ่ายนั่งกินพริกทอดของแม่อีพิม ตอนเย็นเริ่มปวดท้อง เจ็บท้องมาก ก็เข้าห้องน้ำหลายรอบ เมื่อคืนก็เข้าห้องน้ำไม่หยุด พอตอนเช้ามาดูของว่าผลิตวันไหน หมดอายุวันไหน พอเห็นแล้วก็ตกใจวันที่ผลิต สองพันยี่สิบสาม ศูนย์ห้าศูนย์ห้า ควรบริโภคก่อน สองพันยี่สิบสาม ศูนย์ห้าศูนย์สี่ นี่อ่านแล้วก็ว่าทำไมบริโภคก่อนผลิต อีกอย่างปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เพิ่งจะครึ่งปี แต่นี่แม่งผลิตปี สองพันยี่สิบสาม งงมาก โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก พร้อมตั้งข้อสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการผิดพลาดได้หลายกรณีเช่น ความผิดพลาดจากการตั้งเดือนผิด หรืออาจตั้งใจหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีลูกค้าอีกราย เจอสินค้าหมดอายุเช่นกัน โดยระบุว่าพิมรี่พายขายทุกอย่าง แต่เพื่อนจะขายของหมดอายุ แล้วเอาสติกเกอร์แปะทับแบบนี้ไม่ได้ ใดๆคือไม่ได้แคร์ที่ได้ของแค่หกร้อย แต่โกรธที่ตัวเองเพิ่งออกจากโรงพยาบาลจากท้องเสีย แล้วยังมากินของหมดอายุอีก เราก็นั่งกินดูซีรีส์ไป มาสังเกตว่ามันแปะไว้ทำไม เปิดมา โอ้ my god กรี๊ดเลย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ